จำได้ปะตรงเนี้ย ไม่จำแล้ว
อย่าจำเลย
ลืมจำค่ะ จำไม่เก่ง วันนี้พี่หมิวจะพาทุกคนไปเดินโบสถ์เอ้ย
ลอดโบสถ์
ลอดโบสถ์นะคะ
พี่หมิวเราจะมาทำอะไรกันคะ
ลอดโบสถ์
ลอดโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราไป ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะมาไหว้พระราหูด้านหน้านี้นะคะ
ตอนนั้นน้องมุกหวย ตอนนั้นยังหัวไม่ถึงนะคะตอนนี้
ถึงแล้วระวัง นี่นะคะ เรามาลอดโบสถ์กันที่วัดสาขาไป เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระราหูก่อนที่เราจะไปลอดโบสถ์กัน
อ่ะแล้วไม่พูดเถอะนะ
นี่ไงน้องหยิบแล้ว ขอบคุณครับ
ไป
ไปจ้า
ดูพื้นก็ไม่ได้
ไปไหว้พระราหูด้านหน้าก่อน วางศีรษะนะจ๊ะ
ไม่ทำไมไม่จำได้ของ Google ได้
<laughs> คุณคุณนะ ไปฝั่งไหน
ฝั่งนี้ก็ได้
โซโล่พี่วะ
เราก็ไปหาลูกกันหมด อันนี้คุณพ่อ เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนนะคะ
เพราะว่าจุด
ตอนนี้เรากำลังลอดโบสถ์กันแล้วนะคะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะนำดอกไม้นะคะ ไปถวายด้านในกัน นี่นะคะ ไปน้องมุกว่าง นี่ แล้วเราก็จะนำเอาอะไรนะพี่เหมียว กระดาษเงินกระดาษทอง แผ่นทองนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะว่าจะมาแปะแผ่นทองกัน ไปเลย
ขอให้บ้านอุ้ยขอให้บ้านหนูสำเร็จ
แปะด้วยค่ะแปะ
เดี๋ยวเราไปด้านในกันใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะ
นี่น่ารักเลยใน เช็ดได้แม่หน่อยดิ
ออกแล้ว
แตะแม่หน่อย ออกแล้ว โอเค ไป เดี๋ยวเราเดินไปข้างใน เราก็จะไปแปะ ด้านใน เราก็จะไปแปะ
เคยลอยบัวตรงนู้น
แผ่นทองกันด้านในอีกนะคะ
เขาทำดีมาก
นี่ไงที่น้องมุกเคยมาลอยบัวกับพี่หมิว ด้านในตรงนี้
เอามาแปะหมด
แปะ แปะแปะแปะ
นี่เหลืออีก
สามอัน ไม่เหลือสามอันอ่ะ เหลือห้า
ร้อยไป อ่ะ
เรียบร้อยรอบโบสถ์
โอเค ตอนนี้พี่หมิวก็แปะ
เรียบ
แผ่นเงินแผ่นแผ่นทอง <laughs> นี่พี่นุ่งเอาแผ่นทองมาติดให้แม่
ตะกี้หล่นใส่มือเลยค่ะ
นี่นะคะ เราก็แปะทองพระเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอดท้องช้าง
ไปกันเลย
Let's go
ขอให้กลับไปโชคดีโชคดีทุกคน
แต่เมื่อวานโชคไม่ดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
หวยไม่ถูก
เอาไปเร็ว อธิษฐานแล้วก็มุด ตั้งใจ อันนี้ลอดใต้ท้องช้างก่อนออกนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไรคะพี่หมิว
เป็น
แม่นางไม้นะคะทุกคน โอเค เราก็พา
แปะบนนี้
มาลอดใต้โบสถ์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไปจ้ะเดี๋ยวไปกันต่อคลิปหน้านะคะ
เราจะไปต่อไปเราจะไปอะไร
ไปไหนก็ได้
หาอะไรกิน
<laughs> ให้มาติดตาม โอเค